สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเรานำเสนอผ้าดีๆของจังหวัดสุโขทัยนะคะ จากบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอซิ่นขาวดำนะคะ ซิ่นที่เป็นงานขาวดำนะคะ อันผืนแรกนะคะ ผืนแรกเป็นซิ่นหมักโคลนสีดำนะคะ สีดำนะคะ ก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ ดำสนิทนะคะ ดำสนิท ลายก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ มีเชิงนะคะ ผ้านุ่มๆค่ะ สีดำนะคะ เชิงจะอยู่ประมาณนี้เลย ดำสนิทนะคะ ดำทั้งผืนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ผืนนี้ปูกาวเรียบร้อยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท ค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะ เรายังมีสีอื่น เอ่อ เรายังมีลายอื่นๆอีกนะคะ แต่วันนี้เรามานำเสนอแค่ อ่า สองลายสำหรับหมักโคลนนะคะ ก็จะเป็นลาย ลายนี้ค่ะ ลายผักแว่นที่รู้จักกันนะคะ ลายใบผักแว่นนะคะ มีอีกหนึ่งลายนะคะ เป็นงานยกดอกพระขิดสุโขทัยนะคะ จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ งานทอยกดอก นะคะ ก็จะมีเชิง เชิงก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ดำสนิทนะคะ ดำสนิททั้งผืนนะคะ ผ้ายังนุ่มอยู่นะคะ แต่เราปูกาวให้เรียบร้อย พร้อมที่ว่าจะไปตัดสำเร็จได้เลยนะคะ ผ้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นลายของผ้า เป็นลาย อ่า ผักแว่นนะคะ ที่รู้จักกันเยอะๆ ลายผักแว่น ผ้านุ่มๆนะคะ ผ้านุ่มพลิ้วนะคะ นี่ค่ะ สองผืนสำหรับหมักโคลนนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ ท่านใดที่อยากได้สี สีขาวนะคะ สีขาวก็ยังมีลายอื่นอีกบ้างนะคะ เรา เราให้ชมว่าเรามีทั้งซิ่นหมักโคลนสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ มีต่างลายก็มีนะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่ช่วงที่ว่าเราทอลายอะไรขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ลายนั้นมา ก็แต่ว่าเราจะมียืนพื้นตลอดอยู่แล้วนะคะ อ่า สีขาวกับสีดำอยู่ที่ช่วงว่าช่วงนี้ขายสีอะไรออกไป แล้วก็ช่วงไหนทอสีอะไรออกมา เอ้ย ทอลายอะไรออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ลายดอกชมพู่นะคะ สีขาว ขาวบริสุทธิ์เลยนะคะ ขาวจั๊วะเลยนะคะ เป็นซิ่นหมักโคลนที่เราเอามาปูกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเชิงเหมือนกับ อ่า สีอื่นๆทั่วๆไปนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวก็จะมีเชิงเหมือนกัน แล้วก็จะมีลายเหมือนเหมือนกันกับสีอื่นๆ แต่อันนี้จะเป็นขาวบริสุทธิ์นะคะ ก็จะมีลายดอกชมพู่อย่างนี้นะคะ ลายสวยค่ะ เป็นลายไทยนะคะ เป็นสีขาว สำหรับนั่งปฏิบัติธรรมหรือยังไงก็ได้นะคะ ตัดสำเร็จยิ่งสวยนะคะ ลายสวย ทักทายกันมานะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีซิ่นตัวนี้ที่ขายดีนะคะ เป็นซิ่นเข็นนะคะ เป็นซิ่นทอมือแต่เป็นซิ่นเข็นหรือซิ่นปั่นไกลนะคะ ซิ่นปั่นไกลก็คือการบิดเส้นด้ายระหว่างสีดำกับสีขาวให้เป็นเส้นเดียว แล้วทำการยืนพื้นแล้วก็ทอนะคะ ลายผ้าที่ได้ออกมาจะฝังไปในเนื้อเนื้อผ้าเป็นลายผ้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายคล้ายๆหางกระรอกแต่เป็นสีดำ สีดำขาวนะคะ เพราะว่าเราทำทอแค่สองสีนะคะ ลายผ้าก็จะเป็นเอกลักษณ์ของชาวหาดเสี้ยวเลยนะคะ ซิ่นซิ่นเข็นนะคะ แล้วเราก็จะต่อด้วยเชิงตีนจกขาวดำเหมือนกันนะคะ เป็นลายบัวไหลหมู่ค่ะ ลายเล็กๆ ลายสวยๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีขาวดำทั้งผืนนะคะ หัวก็สีดำนะคะ งานขาวดำค่ะ นะคะ ลายสวยๆนะคะ ขาวกับดำเท่านั้นนะคะ อันนี้จะอยู่ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ยังไม่ปูกาวนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ราคา ผ้าทอมือนะคะ สนใจทักทายกันมาได้หน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอหรือหน้าเฟซเอ่อหรือหรือว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ใต้คลิปนี้ก็ได้ มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ เพราะฉะนั้นติดต่อกันมาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซิ่นดำปึกที่เสนอไปในคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะใส่ในงานขาวดำได้เหมือนกันของชาวหาดเสี้ยวนะคะ ชาวหาดเสี้ยวจะนิยมใส่ซิ่นดำปึกกันนะคะ เขาจะเรียกก็ซิ่นดำปึกนะคะ แต่ชาวหาดเสี้ยวเขาจะมีการด้นมือนะคะ เป็นเม็ดเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเม็ดเม็ดเป็นไข่มดนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของชาวหาดเสี้ยวนะคะ ทั้งหัวทั้งท้ายซิ่นนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบนะคะ ปูกาวเรียบร้อยนะคะ หกร้อยห้าสิบนะคะ ปูกาวเรียบร้อย นะคะ ต้องเราต้องมาเสียเวลาด้นตรงหัวซิ่นกับท้ายซิ่นที่เป็นงานนี่นะคะ ทั้งสองอันนะคะ ก็ทักทายกันมาได้นะคะมาคุยแอดไลน์มาก็คือเบอร์เบอร์โทรศัพท์บันทึก ถ้าบันทึกเบอร์แล้วก็ไลน์ก็จะปรากฏออกมานะคะ ก็คุยกันได้นะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผ้าทอสุโขทัยทุกชนิดได้เลยนะคะ อยากได้ประมาณไหนนะคะ เรายินดีบริการให้นะคะ ในร้านนะคะ มีทุกอย่างแม้กระทั่งซิ่นเกี๊ยะซิ่นอะไรที่เป็น เอกลักษณ์ของสุโขทัย เรามีทั้งฝ้ายเรามีทั้งไหมนะคะ เป็นซิ่นเกี๊ยะโบราณที่เป็นงานมือนะคะแบบมีซิ่น ผ้ามุกไหมนะคะ มุกขาเปียมีหมดนะคะ สนใจทักทายกันมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามอยู่ใต้คลิปใต้วิดีโอนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดชม คลิปต่อๆไปนะคะ ของผ้าสุโขทัยจากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ค่ะแล้วชมกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ